ส่วนความเคลื่อนไหวของทั้งฝั่งกัมพูชาคุณผู้ชม ทางกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาออกแถลงการโต้ข้อกล่าวหาของทางประเทศไทย ว่าชาวกัมพูชานั้นบุกรุกดินแดนไทยเพื่อประท้วง แล้วก็ประกาศเลยบอกว่าไทยต่างหากที่อยู่บนพรมแดนของกัมพูชามาอย่างยาวนาน เอาอีกแล้วโลกคู่ขนานเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ พร้อมกับจี้เลยบอกว่าไทยเนี่ยต้องหยุดขับไล่คนกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่มานานหลายทศวรรษค่ะ นี่คือความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งของกัมพูชาเขานะคะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทยแถลงเกี่ยวกับกรณีที่ชาวบ้านปรีจันในกัมพูชาบุกรุกดินแดนไทยเพื่อประท้วง ส่งผลให้ไทยเราเองก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย ดังนั้นทางกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ก็เลยออกมาชี้แจงค่ะ ชี้แจงต่อข้อความนะคะเขาบอกว่าเราเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็ไล่มาเป็นข้อๆนี่จากทางฝั่งกัมพูชานะ
ค่ะเมื่อวานโอ้โหให้ดูสารคดีขนาดนั้นเวอร์ชั่นกัมพูชาขนาดนั้น
แผน
ยังโต้กลับมาแบบนี้อีกเหรอ
ที่ก็กางให้ดูแล้ว เส้นแบ่งเขตแดนอยู่ตรงไหนก็ให้ชี้ให้ดูแล้วนะคะ
นั่นนะสิคุณผู้ชมข้อหนึ่งนะเขาบอกว่าประเทศไทยไม่สามารถอ้างสิทธิอธิปไตยหรือใช้กฎหมายไทยกับผู้ชุมนุมที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ยังไม่ได้กำหนดเขตแดนโดยเฉพาะในช่วงที่มีการหยุดยิงที่ทั้งสองฝ่ายตกลงงดเว้นกิจกรรมยั่วยุที่สำคัญคือชาวกัมพูชาเขาอยู่ที่หมู่บ้านปรีจันมาเป็นเวลานานก่อนที่จะมี
ค่ะ
MOU 43 ซะอีก
โอ้โห ข้อแรกก็ขึ้นแล้วนะคุณผู้ชมเอาลองฟังข้อ2ต่อ
ค่ะ
การประท้วงของชาวกัมพูชาเป็นการตอบโต้อย่างยุติธรรมต่อการละเมิดทรัพย์สินและบ้านเรือนของพวกเขา เนื่องจากลวดหนามที่ล้อมรอบหมู่บ้านและเครื่องกีดขวางปิดกั้นทางเข้าบ้านเรือนไร่นาที่สำคัญ คือทีมเทคนิคของทั้งสองประเทศตกลงกันเกี่ยวกับตำแหน่งของเสาหลักหมายเลขที่ 43 แล้ว แต่ยังไม่ได้ตกลงกับเสาหลักไม่ได้ตกลงกับเสาหลักหมายเลข 42 ซึ่งเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านปรีจัน ดังนั้นการนำเสนอภาพกราฟิกที่แสดงเส้นแบ่งเขตแดน เพื่อยืนยันว่าเหตุการณ์ประท้วงเกิดขึ้นภายในเขตแดนของไทย จึงถือว่าเป็นการเข้าใจผิด โอ้โห
ใครเข้าใจผิด <laughs> ใครเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปดูข้อ 3 ข้อ
ค่ะ
3 นะคะแม้ดูจากเส้นตรงที่มันบิดเบือนไปจากภาพอินโฟกราฟิกที่ฝ่ายไทยนำเสนอเนี่ยนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงคนไทยครอบครองและทำการเกษตรบนพื้นที่หลายเฮกตาร์เหรอ
ค่ะ
ที่ตั้งอยู่บนพรมแดนฝั่งกัมพูชาเป็นเวลานานหลายปีเอ้าเป็นเราไปลุกล้ำเขา
ไปลุกเล้าเขาโอ้
เพราะฉะนั้นความซับซ้อนของปัญหาชายแดนในส่วนนี้กัมพูชาจึงเรียกร้องให้ฝ่ายไทยแก้ไขปัญหาพื้นที่พิพาทนี้ผ่านJBC
ค่ะ ค่ะ โอ้ ฟังข้อ 3 แล้วก็ท้อใจเอาไปต่อข้อ 4 ข้อ 4 คือควรระลึกเอาไว้ด้วยว่าภายใต้กรอบ
ค่ะ
MOU 43 กัมพูชาได้ยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการต่อฝ่ายไทยหลายครั้ง เพื่อขอให้มีการดำเนินการแก้ไขในพื้นที่ที่มีการละเมิดพรมแดนฝั่งกัมพูชา แต่ไม่เป็นผล ดังนั้นจำเป็นเร่งด่วนที่ทั้งสองฝ่ายต้องสนับสนุนให้ JBC ให้ความสำคัญและเร่งรัดการปักปันเขตแดนในส่วนนี้ให้แล้วเสร็จค่ะ
ส่วนข้อ 5 นะคะเขาชัดเจนเลยบอกว่ากัมพูชาขอเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ต่อเงื่อนไขการหยุดยิงแล้วก็หวังว่าประเทศไทยจะยึดมั่นด้วยความจริงใจโดยการยุติแผนการขับไล่ชาวกัมพูชาออกจากบ้านเรือนแล้วก็ที่ดินที่พวกเขาอาศัยมานานหลายทศวรรษและอนุญาตนะคะให้ผู้ที่ถูกขับไล่กลับเข้าบ้านและที่ดินของตัวเองได้นี่เลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเขามีความเชื่อ
โอ้โห
5 ข้อนี้ทำให้การประท้วงที่พวกเขาทำกันอยู่เนี่ยนะคะถือว่าเป็นเรื่องชอบธรรมค่ะ
ค่ะ นี่จากทางฝั่งของกัมพูชาเขานะคะ แต่เราเองก็โต้มาโดยตลอดว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในพื้นที่
เอกสารก็มี
ของไทยเราเอง แล้วคนกัมพูชาเองก็มามีการเซ็นยอมรับด้วยนะคะ
ใช่